สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมจ่าเอกเบ็ญจรงค์ดวงจิตครับ ปัจจุบันรับราชการเป็นทหารเรือเหล่าพลาธิการวันนี้นะครับ ผม อยากจะมาเล่า story เก่าๆ เล่าไทม์ไลน์ตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก จนถึงปัจจุบันนี้ ในเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้ว หรือเมื่ออดีตนะครับ รู้สึกมีความตื้นตันใจนะครับ ตั้งแต่ผมเป็นเด็กนักเรียน จนโตผมไม่คิดไม่ฝันเลย คนที่ชื่อว่าเบ็ญจรงค์เนี่ย จะได้มาเป็นข้าราชการ เป็นทหารเรือในความคิดผมไม่เคยมีเลยครับ เป็นคนที่เรียนหนังสือไม่เก่ง ผมสอบได้อะสมมติว่ามีนักเรียนอยู่ประมาณ 30 ผมจะได้อันดับที่ 29 หรือ 30 ตลอด ผมจะได้หางแถว อยู่ตลอดครับ หรือภาษาบ้านเราเขาเรียกว่ารองที่โหลยนั่นแหละครับผมกับเด็กบ้านนอกบ้านนาคนหนึ่งครับพี่น้อง เด็กบ้านนอกคอกนาเนี่ยผมตะกี้ผมกับไปหาเกี่ยวข้าวไปหาไถนาปลูกอ้อยเอาอ้อยขึ้นรถ นะครับ ก่อนที่ผมจะจบ มัธยมศึกษาปีที่ 6 ผมติดศูนย์รมสอยู่ 4 ตัวครับ ประมาณอีก 2 วันนะครับ กองทัพเรือเขาจะปิดรับสมัคร ประมาณอีก 2 วัน ผมจำได้เลยประมาณเดือนธันวา จะไปสิ้นสุดที่เดือนกุมภา นะครับ วันนั้นผมรีบทำงานไม่ได้หลับไม่นอนประมาณ 2 วันครับผมสมัยนั้นผมจะเป็นเด็กกิจกรรม ผมจะไปทางกิจกรรมมากกว่านะครับ ผมชอบมากเลยชอบแบบกิจกรรม ชอบการแสดงชอบเล่นแต่พื้นฐานเป็นคนที่เรียนไม่เก่ง เป็นคนที่ได้คะแนน อยู่อันดับท้ายๆตลอดอันดับรองสุดท้ายเกือบตลอดทุกครั้งทุกปีตั้งแต่อนุบาลจนถึง มัธยมปีที่ 6 ผมไม่คิดไม่ฝันว่าผมจะมาอยู่ทุกวันนี้ได้ ผมอยากจะสื่อให้น้องๆทุกคน ให้ตั้งใจเรียนถึงเราจะเรียนไม่เก่ง มันมีอยู่คำคำหนึ่งครับ ที่คุณครูเคยสอนหรือพระอาจารย์ท่านเคยสอนว่าขันติ คือความอดทนอดกลั้นคำว่าอดทนคือหมายความว่าถึงงานเราจะเยอะ แต่เราก็ต้องมีความมุ่งมั่นนะที่จะทำส่งคุณครูก็เปรียบเสมือนผมติดศูนย์รมสผมก็ไม่ว่าผมจะผ่านพ้นแบบนี้ได้ ก็นี่แหละครับเขาเรียกว่ารีบทำงานตามที่คุณครูสั่งนี่ผมพูดออกจากหัวใจผมเลยนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบเล่นชอบชี้เล่นชอบเล่นกิจกรรม นะครับสุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่ บิดามารดาปู่ย่าตายาย ครอบครัว วงศาคณาญาติของพวกผมทุกท่านที่มีพระคุณต่อผมที่ทำให้ผม ได้มารับข้าราชการที่ผมได้เกิดเป็นลูกแม่ ลูกพ่อและหลานๆทุกๆคน ผมขอขอบคุณทุกท่าน สุดท้ายนี้ผมรัก และเคารพห่วงใยเป็นห่วงทุกคนครับ และผมจะทำหน้าที่หลานคนนี้และรับข้าราชการที่ดีของทหารเรือ ต่อไปครับ ขอบคุณครับ